สำหรับ การก่อสร้างอาคารปัจจุบันนี้ก็เตรียมวางแผนไว้แล้วก็ จะ ทำทางลาดไว้ให้ผู้พิการหรือคนชราเนี่ยได้ใช้ได้ทำเป็นทางลาดไปต่อไปนี่ก็จะทำเป็น เมื่อเสร็จแล้วทำเป็นทรายหินล้างเนี่ย แล้วก็จะมีราวจับนี่ไปนี่ขึ้นสำหรับ ขึ้นไป ไหว้พระข้างบนนี้ได้เรียกว่าคนแก่ก็ไม่ต้องก้าวแล้ว พอเตรียมวางแผนล่วงหน้ามาแล้วนี่คือเทปูน หยาบๆไว้ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวจะทำต่อไปก็ พอเสร็จแล้วก็จะทำให้เรียบร้อยไปต่อไป ต่อไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ ก็ ตอนนี้วัดเนี่ยก็ มันเป็น เข้าโครงการวัดประชารัฐเนี่ยก็ต้อง คือหนึ่งวัดเนี่ยก็ต้องสะอาดแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยก็ต้องเรียกว่าให้ทันสมัยเพราะว่าเนื่องด้วยคนที่มาวัดก็อย่างที่บอกเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นคน พิการ คนพิการมั่งแล้วก็คนชราซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่จะมาใช้วัดเนี่ยก็ ต้องเตรียมทำห้องน้ำไว้ว่านี่เป็นห้องน้ำสำหรับคนพิการกับคนชราเนี่ย ที่สามารถจะเข็นรถเข้าไปได้ ก็ทำการปรับปรุงทุกอย่าง เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเป็นกระไดก็ต้องทำเป็นทางลาดเหมือนกัน ทำทางลาดเตรียมไว้เพราะว่า ต่อไปรถเข็น รถวินแชร์เนี่ยก็จะได้ขึ้นมาได้ ก็เลย เตรียมวางแผนวัดก็ต้องทำให้เรียกว่าให้ประชาชน ทุก อะไร
ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยใช้ได้ ก็ทำการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ เหลือติด ไอ้ที่พยุงตัวก็จบแล้ว สำหรับวัดปัจจุบันเนี่ย ก็ต้อง มาปรับตามสภาพเรียกว่า ทำให้เป็นที่ว่าญาติโยมมาวัดเนี่ยก็ให้เจริญหูเจริญตาก็วัด หลังจากปรับปรุงเสนาสนะต่างๆ แล้วรวมทั้งห้องน้ำอะไรต่างๆ แล้ว ก็บริเวณก็ต้องปรับปรุงเรียกทำ จัดให้มีสวนดอกไม้เอาไปที่สำหรับให้โยมมาได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปกันมั่งอะไรกันมั่ง แล้วก็ปรับมองให้ว่าให้ทิวทัศน์ของวัดเนี่ยมองดู ร่มรื่นแล้วก็สวยสดงดงามเรียกว่าคนญาติโยมไปมาก็เรียกว่า เป็นที่ ถูกใจว่างั้นเรียกว่ามาแล้วก็เรียกว่า อยากจะมากลับมาอีกเรียกว่าทำให้ดีเรียกว่าพร้อมวัดสนามชัยก็ทำพร้อมทุกอย่างเรียกว่าสถานที่ก็ดีห้องน้ำห้องท่าอะไรก็ดีต่างแล้วก็ทำเรียกว่าเอาไว้รองรับศรัทธาจากญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาวัดสนามชัยแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ได้ดีเรียกว่าจะได้ติดใจจะได้มาไปแล้วจะได้กลับมาอีก